มาจ้า หลังจากที่เฮาสับหน่อไม้ แช่น้ำ แล้วก็ใส่เกลือไว้ 2 คืนเด้อจ้า อุ้ย อ่อนอวยสวยจ้า นี่คือวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้ส้มที่ง่ายแสนง่ายดายเด้อจ้า ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นทุกคนเด้อค่ะ โอ้ย ง่ายปานนี่ อย่าไปหาซื้อกินเด้อจ้า เฮ็ดกินเอาเองโลดค่ะทุกคน แช่ไว้ 2 คืนแล้วก็มาซาวขึ้นจากน้ำค่ะ พร้อมที่จะไปคั้นใส่เกลือแล้วก็ลงกระปุกจ้า เสียดายเศษมันข้อยก็เทเอาเบิดเด้อจ้า เพราะว่าซื้อมาบ่แม่นหน่อไม้หาเองนำป่านำดงคือเพิ่นค่ะทุกคน มา เทลงไปเลยจ้า คั้นใส่เกลือ ที่ข้อยใส่เกลือลงไปหน่อยนี่ เพราะว่าตอนข้อยแช่น้ำนี่ ใส่เกลือแล้วก็คั้นจ้า รอบแรกแช่น้ำไว้อะ ข้อยใส่เกลือไปหลายแล้วจ้า ข้อยก็เลยบ่ใส่เกลือลงไปอีกหลาย ย้านมันเค็มตื่ม ค่อยใส่ไปเรื่อยจ้า ซิมไป เผื่อมันสิเค็มไปหลายกว่านี้มันสิเอาบ่คืนจ้า คั้นเลยค่ะ คือจั่งเพิ่นเอิ้นเนาะ หน่อไม้ส้มมันก็ต้องส้มเนาะจ้า บางคนเพิ่นก็ใส่น้ำข้าวหม่าลงไปนำ อีหล่าก็ใส่คือกันล่ะจ้า น้ำข้าวหม่านี่ก็คือน้ำซาวข้าวนั่นล่ะจ้า น้ำซาวข้าว เฮาก็เทน้ำแรกออกก่อน เอาน้ำที่สองหรือว่าน้ำที่สามให้มันขาวงามๆเนาะจ้า เอาไว้ถ้าใส่ตอนใส่กระปุกค่ะทุกคน คั้นให้มันได้คักๆ น้ำมันก็สิจวงล่วงออกมาเด้อจ้า บ่ต้องไปย้านมันเส้นบ่งามดอก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เส้นมันอ่อนอวยสวยแหมพี่น้อง ยุ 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 ปั้นเข้าไป ปั้นจนว่าเฮาขี้คร้านปั้นพู้นล่ะจ้า เน็กเอา เน็กเอาจ้า ยามเอาออกมาซุบ มันสิอ่อนอวยสวยขาวจูนพูนเลยพู้นล่ะจ้า ซิมเบิ่งอย่าให้มันเค็มหลาย เพราะว่าเวลามาเฮ็ดกับข้าวมันสิประกอบอาหารยากจ้า นี่เฮาก็ได้กระปุกมาแล้ว บางคนก็เอาขวดมาใส่เด้อจ้า แต่ว่าข้อยว่าใส่กระปุกนี่มันง่ายจ้า บ่ต้องมาคอยยัดลงทีละหน่อยทีละหน่อย เฮ็ดง่ายจ้า บ่ต้องไปเฮ็ดเป็นขวด เวลาเอาเฮ็ดเป็นขวดใส่ขวดเนี่ย มันก็ยาก เวลามาเฮ็ดกินน่ะแหม ปาดขวดจ้า บางเทื่อยัดหลายก็ใส่บ่เบิด บัดทีนี้ก็สิได้ถิ่ม มันบ่คืออยู่ในกระปุกเด้พี่น้อง อยู่ในกระปุกนี่เฮาก็จกเอามากินโลด เฮาอยากได้ถ้วยหนึ่งหรือว่าช้อนหนึ่ง ทัพพีหนึ่ง เฮาก็จกออกมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน บ่พอเฮาก็จกเอาใหม่อีก ง่ายปานหยังจ้า แต่ว่าบางคนก็บอกว่าใส่กระปุกมันสิดำ มันบ่คือใส่ขวด มันบ่แม่นดอกพี่น้อง มันเป็นนำเฮานี่แหละ เฮ็ดบ่เป็นแต่ทีแรกอะ เฮ็ดให้มันขาวแต่ทีแรกมันก็ขาว มันบ่แม่นว่าอยู่ในกระปุกแล้วมันสิดำ มันสิแดงเด้ โอ้ย อย่าไปหาเชื่อเพิ่น เชื่อแนวคิดเจ้าของนี่ล่ะจ้า เฮ็ดง่ายหลาย นี่ ใส่ขวดแล้วมาเบิ่ง
น้อง ข้อยสิพามาเบิ่งหน่อไม้ส้มข้อย เนี่ย พอใส่กระปุกแล้วมันเป็นแบบนี้เด้อจ้า อุ้ย ขาวงามจูนพูนอยู่จ้าทุกคน เอาไว้ถ้าซุป เอาไว้ถ้าอ่อม นี่ล่ะจ้า เฮ็ดสองรอบได้หลายส่ำพี้ล่ะจ้า เปิดให้เบิ่งเด้อ บัดนี้ข้อยสิเปิดสู่เบิ่ง เอา ข้อยก็เปิดบ่ได้บัดทีนี้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ พี่น้อง ขาวจูนพูนอยู่จ้า ทุกคนเป็นตาแซ่บบ่ หอมห่วยๆ เบิ่ง นี่หัวแต่เฮ็ดได้อัน 3-4 มื้อหนึ่งเด้ รอบสองนี่เอามารวมกัน เฮ็ดรอบแรกได้กระปุกหนึ่ง อันเนี้ย อันนี้เฮ็ดรอบใหม่ ข้อยซิมเบิ่งแล้ว ส้มแล้วพี่น้อง กำลังแซ่บ งามเนาะ มาผู้ใดอยากเฮ็ด ข้อยสิพาเฮ็ด เฮ็ดง่ายๆ จ้า เฮ็ดง่ายหลาย สว่าแช่น้ำไว้ แช่น้ำเกลือไว้ 2 คืน แล้วก็มาคั้นใส่กระปุก โอ้ย แซ่บ เดี๋ยวข้อยสิพามาอ่อมใส่ไก่ให้พวกเจ้ากินเบิ่งเด้อจ้า เนี่ย ผลงานของข้อย ข้อยสิบอกไว้ให้ พวกเจ้าว่ามันเฮ็ดยากตรงใดนี่ นี่ ขาวจูนพูนอยู่พี่น้อง มีไผสนใจบ่ ข้อยสิเฮ็ดขาย อินบ็อกซ์มาเด้อจ้า ทุกคนจ้า เพีย งามคัก มา